สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หายหน้าหายตากันไปแล้ว 2 อาทิตย์ด้วยกันที่ไม่ได้ทำวิดีโอเลยนะ คือยุ่งมากๆนะคะ แล้วก็ลูกชายเนี่ย เดี๋ยวนี้นอนน้อยลงนะคะ แล้วก็เล่นมากขึ้น แล้วก็ TK ก็ยังทำงาน ในส่วนอื่นด้วยนะคะ ก็เลย แบบว่าหาเวลาว่างมานั่งทำวิดีโอพูดคุยกันเนี่ยน้อยมากนะ อย่างเช่นเนี่ยการแต่งหน้าทุกวันนี้นะก็จะเป็นแบบ ทาตานิดหน่อยสีเดียวเขียนคิ้วก็รีบๆนะคะ คือเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสได้แบบมานั่งแต่งหน้าแบบสวยงามเมาท์มอยอะไรอยากทำคลิปเมาท์มอยมากเลยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจริงๆช่วงนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้มาเปิดถุงช้อปให้ดูกันก่อนดีกว่าว่า TK ไปได้อะไรมาบ้างนะคะ จากช่วงอาทิตย์ที่มีน้องมาเยี่ยมนะคะ ก็คือน้องขวัญนั่นเอง มาเยี่ยมแล้วเราก็ไปช้อปปิ้งกันอุตลุดเลยนะคะ เดี๋ยว TK เปิดในส่วนของ TK แล้วกัน แล้วเดี๋ยวยูก็ไปดูของน้องขวัญเอาเองว่าน้องขวัญเขาไปซื้ออะไรมาบ้างนะ เดี๋ยว TK จะเริ่มจากของถูกไปจนถึงของแพงกันละกัน บิวให้อยากทราบไปเรื่อยๆนะว่าไปได้อะไรมาบ้างนะคะ ขอเริ่มจาก L'oreal Silky BB Sheer Face Lotion นะคะ ตัวนี้เป็นUV Protection นะคะ UVA แล้วก็ UVB ที่มี SPF 50 นะ ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ย TK เข้าไปอ่านในเว็บไซต์ของ L'oreal เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวที่ L'oreal เนี่ยได้จดลิขสิทธิ์พิเศษเอาไว้สำหรับสูตรของ ครีมกันแดดอันนี้นะ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็น base makeup ได้นะคะ ที่อเมริกาเนี่ยหา base makeup ที่มี UV protection ได้ยากมากนะ เวลาที่เห็นทั่วไปตาม drugstore เนี่ยมันจะเป็น formula ของลักษณะที่มันเป็นเนื้อครีมครีมซึ่งทาแล้วมันจะหนักหน้าแล้วมันก็จะทำให้หน้ามันระหว่างวันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นแบบเหมือนเป็นแบบน้ำๆเลยอะพอทาไปแล้วมันหายไปเลยนะ อยู่บนผิวหนังแล้วก็สำหรับ TK นะคะที่เป็นคน ผิวมันบริเวณ T-zone เนี่ยมัน ไม่ช่วยทำให้ผิวหน้ามันยิ่งขึ้นนะ ก็รู้สึกว่าถ้าหากว่าใครที่อยู่ที่อเมริกาแล้วยังหา sunscreen สำหรับ base makeup ไม่ได้เนี่ย ก็แนะนำให้ไปหาลองสิ่งนี้ดูกันนะคะ เขามีแบบที่เป็น ที่มันไม่มี BB ก็มีนะ ก็คือที่เป็นแบบสีขาวๆธรรมดานะคะ แล้วก็UV ค่าของ protection เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 30 แล้วก็ 50 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ลองไปหาดูนะ TK ว่าใช้ดีนะคะ ต่อมามาถึง base Makeup อีกอันนึงตัวนี้เป็น L'oreal นะคะ Anti Redness นะคะ ก็ TK ตั้งใจว่าตัวนี้เนี่ยซื้อมาไว้ใช้สำหรับ ใต้ตานะ เพราะว่าเป็นคนใต้ตาคล้ำนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะพยายามลงคอนซีลเลอร์อย่างดีแล้วเนี่ย ก็ยังไม่วายที่บางวันเนี่ยจะมีแบบว่าคอนซีลเลอร์ตกล่องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คิดว่า ถ้าหากว่าหาอะไรมาเป็น base ช่วยปกปิด ข้อเสียบริเวณเหล่านั้นไว้ได้เนี่ย ก็อยากจะลองนะคะ ก็เลยไปได้ตัวนี้มาเป็นสีเขียวนะคะโอ๊ยตายแล้วขอโทษค่ะ นี่เป็น base Makeup ที่เป็นสีก็เหมือนเป็น face primer อ่ะเนี่ยเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้นะคะ ลองใช้แล้ววันนี้นะคะ ลองใช้วันนี้วันแรกก็รู้สึกว่าเขาช่วย ปกปิดริ้วรอยใต้ตาได้ดีนะคะ ก็คือเหมือนแบบว่าทำให้เราลงคอนซีลเลอร์ใช้คอนซีลเลอร์น้อยลง แต่ว่าได้ความปกปิดที่ เท่ากันอะไรประมาณนี้นะคะ จบไปต่อมามาถึงลิปสติกมากดีกว่า ลิปสติกนี่ซื้อเยอะมากนิดนึง 2 4 6 8 10 10 แท่ง นาบ้าไปแหละ <coughs> บ้าไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอันแรกก่อน อันนี้ซื้อมาเยอะนิดนึง ซื้อมา 4 แท่งนะคะ เป็นลิปสติกของ Milani ดูสีดูแท่งสีสีทองอร่ามนะคะ แล้วก็ตรงก้นเนี่ยเขาก็มีบอก number สีเอาไว้อย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจในการเสียทรัพย์มาจากคุณนิโคนะคะ คุณนิโคก็เป็นเหมือนกูรูทางอเมริกาที่แบบแต่งหน้าสวยอะไรประมาณนี้ คนตามเป็นล้านอะไรเงี้ย เธอบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลิปสติกของ drugstore ที่เธอแนะนำนะคะ TK เนี่ยใช้ยังไม่นานพอนะคะ คือแค่เอามา swatch บนริมฝีปากตัวเองเฉยๆ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะมา swatch ให้ดูกันบนหลังมือ เรื่องของการรีวิวเนี่ยยังบอกอะไรไม่ได้นะคะ สิ่งเดียวที่บอกได้ตอนนี้ก็คือราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 เหรียญนิดๆนะคะ เดี๋ยวทีเคให้ดูสีแรกเลย สีนี้ชื่อ number ว่า 43 ชื่อสีว่า Pretty Natural นะคะ ชอบ packaging นะ packaging เขาแบบว่าดูฮารุฮาราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่จากการ swatch สีแค่ แบบลากลงมาแค่ทีเดียวนะคะ ก็ให้สีที่ชัดเจนแบบนี้ ก็ชอบนะคะ ชอบสี ชอบ pigment ที่เขาให้สีที่ชัดเจน ต่อมาอันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Sangria นะคะ ก็เป็นสีม่วงๆแบบนี้ นี่เป็นไง อันนี้เนี่ยเหมาะกับ คงไม่เหมาะละค่ะ กับฤดูนี้นะ แต่ว่า อยากลองสีแบบแปลกๆดูบ้างอะไรเงี้ย แทนที่จะใช้แต่สี ชมพู สีชมพู สีเขาเรียกว่าอะไร สีนูดอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ นี่ก็เป็นสีม่วงอันนี้นะคะ ให้สีสันชัดเจนมากเลยนะคะ ต่อมาเป็นสีชมพูที่ชื่อว่า Hot Pink นะคะ เดี๋ยว swatch โอ้โห สีสันแบบชัดเจนมากๆอ่ะ นี่ก็เป็นสีนี้ นะคะ แล้วก็เป็นลิปสติก ที่ราคาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับอย่างของ Maybelline ของ L'oreal อะไรเงี้ย ทั่วไปเราก็จะอยู่ประมาณ 6-7 เหรียญ อันนี้ไม่ถึง 5 เหรียญนะคะออกต่อมาเบอร์ 11 นะคะ ชื่อสีว่า Fruit Punch นี่ก็เป็นสีชมพูที่อ่อนลงมาหน่อย นี่ น่ารักดีนะคะ สีราคาก็ไม่แพงมากนะเดี๋ยวทีเคมาทำรีวิวแยกให้ต่างหากดีกว่านะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นลิปสติกของ NYX นะคะ ก็เป็น 3 สีอันนี้เนี่ยเคยทำ tutorial แต่งหน้าให้ดูแล้วก็ใช้สีบางสีอันนี้ไปแล้ว แต่ว่าไม่เคยมา swatch ให้ดูก็ เดี๋ยวมา swatch ให้ดูนิดนึงดีกว่า สีแดงสีแรกนะคะ ชื่อสีว่านี่ 513 นะคะ แดงมาก อันนี้แดงสุดๆ เป็นลิปสติกสีแดงที่สุดเท่าที่ TK เคยมีนะคะ สีชัดเจนมากๆ นี่สีแดงอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยข้อดีก็คือสีเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตรงกับ หลอดด้านล่างนะคะ คือถ้าจะทำ tube ที่มันเป็น สีดำขนาดเนี้ย TK ชอบนะที่เขามีบอกสีให้ข้างล่าง ไม่อย่างนั้นลิปสติกของ MAC อะนึกออกไหมลิปสติกของ MAC อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยด้ามเป็นอย่างเงี้ยแล้ว you ต้องมานั่งเปิดดูว่าสีไหนหรอที่ฉันจะใช้อะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยถือว่าเป็น packaging ที่ชาญฉลาดนะคะที่เคชอบ ต่อมาสีนี้ชื่อสีว่า Tea Rose นะคะ ก็เป็นสีชมพู อีกเช่นเดียวกัน นี่ก็ เป็นสีนี้นะคะ เป็นไงรู้สึกช่วงนี้บ้าลิปสติกสีชมพูหรือยังไงวะเนี่ยฮะ ต่อมาสีนี้ ชื่อสีว่า Talia นะคะ number เป็นสีอย่างนี้ number 529 เป็นแบบว่าเหมือนแบบสีกะปิกะปินิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นไงชอบสีไหนกันบ้าง 3 สีสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีของ NYX แล้วก็สีสีตรงนี้เนี่ยเป็นสีของ Milani นะ ชอบทุกสิ่งทุกอย่าง ยังไม่แน่ใจนะคะว่าสิ่งนี้จะเป็นอะไรที่ TK ชอบหรือเปล่า เพราะมันต้องไปทดลองใช้ระหว่างวัน แต่ NYX อันเนี้ยชอบแน่นอนนะคะ เพราะว่าใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็ให้สีที่แบบว่าชัดเจนมากๆนะสำหรับ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่ดูอยู่ตามแบบต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันอาจจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะ อันนี้แต่ว่า เว็บไซต์ตั้งหลากหลายมากมายนะที่เขา มีลิปสติก NYX ขายนะคะ ที่นี่ราคาประมาณ 4 เหรียญมั้งก็ ลองไป ซื้อเอาตามออนไลน์ดูนะคะ มันเดี๋ยวนี้ช้อปปิ้งสมัยนี้มันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แล้วก็จากการจะนำเข้าของจากอเมริกาเนี่ยก็พูดแล้วพูดอีกปากเปียกปากแฉะเนาะ TK เนี่ยเคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะคะว่า จะนำเข้าของด้วยตัวเองจากอเมริกาเนี่ยทำยังไงก็ไปลองหาดูกันนะคะ อ่ะต่อมา เป็นลิปสติกของ L'oreal นะคะ ลองเนี่ยก็อยากลองหลายๆแบรนด์เนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยใช้ดีไม่ดีไม่รู้ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงก็ไปลองมา2สีก่อนก็ด้ามเขาเป็นแบบนี้นะคะ สีหนึ่งชื่อสีเดี๋ยวเอาสีนี้ก่อนละกัน อันนี้ชื่อสีว่า Forever Flap นะ อันนี้เนี่ยไม่บอกสีที่ตัวหลอดนะคะ แต่ว่ามันมีnumber ติดตรงนี้นิดนึง แล้วก็มีตรงตูดตรงนี้นิดนึง นะ ก็เป็นหมุนขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว swatch ตรงนี้ละกัน อ่ะ อันนี้ก็มีเนื้อลักษณะที่แบบว่า creamy พอสมควรนะคะ สีนูด คนผิวสีเข้มอย่าง TK เนี่ยนะคะ สีนูดเนี่ยมันก็จะเข้มกว่านูดของชาวบ้านคนนิดหนึ่งนะ ต่อมาเป็นสีที่ชื่อว่า Tender Berry นะคะ อ่ะ เปิดมา นี่ก็เป็นสีอันนี้นะคะไหนอยู่ไหนสีนี้ นี่ ใช้ดีไม่ดียังไงไม่รู้นะ ไปช็อปมาเฉยๆ เดี๋ยวมาไล่เรียงให้ฟังกัน ยังไม่ครบ นี่เพิ่ง9ต่อมานี่เลย เห็นคุณโมเมใช้แล้วคิดในใจว่าวันที่ดูคลิปที่คุณโมเมใช้อันนี้เนี่ย แล้วบอกกับตัวเองเลยว่าฉันจะต้องไปสอยมาให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น Rimmel LipLacquer นะคะสีอันนี้เนี่ยเป็นสี number 400 ชื่อว่า Big Bang โอ้โห โอ้แม่เจ้า แดงมากอะนะ เดี๋ยว TK จะเปิดให้ดู applicator เขาก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นปกติแหละ lip gloss มันก็เป็นแบบนี้นะ นี่ดูสีสิ มีแดงกว่านี้อีกไหมอะนี่คือแบบว่าสุดยอดของความแดงเลย เดี๋ยว TK จะเอามาลองใช้บน เดี๋ยว TK จะลองป้ายไปบนสีแดงของ NYX อันนี้นะคะ ดูว่าพอมันไปอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะสุดยอดอลาอลามขนาดไหน โอ้พอป้ายไปแล้วเนี่ยมันเป็นแดงที่แบบว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ มันก็ไปช่วยทำให้ตัวแท่งของ NYX เนี่ยมันมีความชายขึ้นมาดูแบบถ้าทาปากสีนี้นะ บอกได้เลยว่าดูมีพิษสงอะ ดูแบบ ไม่ใช่ว่าเธอจะมา walk over ฉันได้ง่ายๆนะคะ อะไรแบบนี้ดูสินี่ก็เป็น ทั้ง 14 นะคะ ลิปสติกที่ TK ไปซื้อมา เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างไม้ล้างมือนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะมากระทำการ swatch สิ่งอื่นๆค่ะ โอเค กลับมาแล้ว ต่อมามาดูสิ่งที่น้องขวัญนำมาฝากบ้างดีกว่านะคะ มีน้องขวัญเอาซื้ออะไรอะกระเป๋าแบบเป็น handmade อะไรเงี้ยมาจากเมืองไทยมาฝากนะคะ ก็เป็นกระเป๋าใส่เศษเหรียญอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีกระเป๋าสะพายข้างอีกอันนึงนะ เป็น handmade แบบว่าออกแนวเหนือๆนิดนึงน่ารักดีนะคะ ก็พอวันนั้นสะพายคู่กับใส่กางเกงเลเข้ากันเปี้ยเลยชอบมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะต้องได้ใช้อย่างแน่นอนก็ขอบคุณน้องขวัญนะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนำสิ่งเหล่านั้นมาฝาก แล้วก็นอกจากอันนั้นแล้วเนี่ยก็มี item ที่เป็นเครื่องสำอางด้วยนะคะ ก็คืออันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากก็คือ itsjudytimepalette นะคะ Eyeshadow Palette ที่ Judy เขา ทำร่วมกับ BH Cosmetics นะคะ เป็นอะไรที่ยังไม่เคยเห็นสาวไทยคนใด พูดถึงนะคะ ก็ ถ้าใครไม่รู้จักจูดี้บน YouTube เนี่ย TK ว่าก็ตลกแล้วล่ะ คนตามนางเป็นล้านนะคะ นางมีอยู่ 3 Channel ก็คือมี Channel ที่เป็นเรื่องพูดคุยเรื่องความสวยความงาม แล้วก็มี Channel ที่เป็นเรื่องของครอบครัวอะไรประมาณนี้ เป็น vlog อะนะคะ แล้วก็มี Channel ของสามีอีกทำกับข้าวนู่น โอ้โห อะไรก็ไม่รู้แบบ คือคิดว่าชีวิตนางจะต้องอยู่หน้ากล้องทุกวันทั้งวันตลอดเวลาแบบโอ้โห เห็นแล้วสยองแทน นะ ก็เป็นนี่แหละจบนะ มาพูดถึง palette อันนี้ดีกว่า ก็เป็นสีอะไรประมาณนี้นะคะ สี natural แล้วก็รู้สึกว่ามันจะเป็นสี natural ที่ match กับ สีผิวของ TK พอดีนะคะ เนื่องจาก TK เนี่ยเป็นคนผิวสีเข้มนะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้เป็นไอ้นี่ได้ ใช้เป็นแบบเนี่ยเหมือนเขาจัดมาแล้ว จัดวางมาแล้วนะคะ ว่าอยู่จะใช้เป็นสีสี ตรงนี้ สีอยู่ตรงไหนละโอ้ เนี่ยอยู่จะใช้เป็นสีสีอันนี้นะ หรือว่าอยู่จะใช้เป็นสีสีอันนี้ อย่างนี้ หรือว่าจะใช้เป็นสีสีสุดท้ายอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบ มันเป็นการจัดวางที่ค่อนข้างชาญฉลาดนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ยมีสี matte อยู่ทั้งหมดถึง 5 สีด้วยกันนะ จากจำนวน 12 สี ซึ่ง TK ว่าสี matte เนี่ย สีเนื้อด้านเนี่ย เป็นสีที่สำคัญในการทาอายแชโดว์นะคะ ในแต่ละวันนะ ก็เท่าที่มองจากตอนนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสี favorite ของ TK เนี่ย ที่คิดว่าจะได้ใช้บ่อยๆเนี่ย เห็นแล้วแหละว่ามีอยู่ถึงแบบ 4-5 สีด้วยกันนะ เดี๋ยว swatch ให้ดูนิดนึงดีกว่า ก็เป็นสีแบบนี้ pigment ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ น้องขวัญบอกว่าตอนที่น้องขวัญซื้อมาเนี่ย มันราคา เขาเรียกว่าอะไร ราคาซื้อ1แถม1นะ ราคาปกติเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 เหรียญหรือยังไงก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยววันหลังเอามาแต่งให้ดูกันบ้างดีกว่านะคะ ก็จบไปสำหรับอันนี้ แล้วก็มีอีกอันนึงที่น้องขวัญซื้อมาให้ก็เป็นอันนี้เป็น eyeshadow นะคะ เป็น quad eyeshadow เป็นของ Physician Formula เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อ matte ทั้งหมดเลย เป็นสีน้ำตาลที่ น้องขวัญวันหนึ่งน้องขวัญแต่งหน้าแล้วก็ใช้ Naked Basic นะคะ แล้วนางก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใช้แทนกันได้ของตัวระหว่างตัวนี้กับ Naked Basic นะคะ น้องก็ซื้อมาฝาก TK ก็เออดีดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นใช้เป็นสีแบบสี transition color ได้ แล้วก็ใช้เป็นสี เขาเรียกว่าอะไรสีไฮไลท์คิ้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชอบนะ ลักษณะของ อายแชโดว์เขามีค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อฝุ่นนิดนึง ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระวังมือนะคะ จากการใช้ไปแค่ครั้งเดียวก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงเนาะ ชอบหรือไม่ชอบไม่ชอบเนี่ยยังบอกไม่ได้นะคะ แล้วก็ TK ก็ไปซื้อเพิ่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเดียวกันแหละ แต่ว่าเป็นคนละสีนะคะ เขามีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน นี่ก็เป็นสีที่เป็นสีเนื้อนะคะ แล้วก็สีที่ออกเป็นแบบว่าสีม่วงๆนิดนึง ม่วงๆชมพูชมพูนะคะ แต่ว่าก็ทั้ง2อันเนี้ยเป็นเนื้อแมททั้งหมดนะคะ โอ๊ย ใกล้เสร็จหรือยังเนี่ย ยัง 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 ต่อมาเนี่ยมาถึงของมีที่มีราคาแพงขึ้นมากันนิดนึงดีกว่านะคะ อันแรกเป็นลิปสติกที่ เป็นลิปของ MAC นะคะ อันนี้ TK ได้มาจากร้านขายของ เครื่องสำอางที่เขาเอามาลดราคานะคะ จากราคาเต็มประมาณ 16-17 เหรียญหรือยังไงเนี่ย TK ซื้อมาได้ในราคา รวม tax แล้วก็ประมาณ 12 เหรียญนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Sheen Supreme Lipstick นะคะ สีที่ TK ได้มาก็คือสีที่ชื่อว่า Tea Ceremony นะ tube เขาก็เป็นไม่เหมือนกับลิปของ MAC ทั่วไป มันจะเป็นแท่งยาวแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็สีก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยว swatch ให้ดู สีก็ไม่ค่อยแตกต่างเลยจากที่ TK มีอยู่แล้วแหละ เนี่ย เป็นสีอย่างนี้นะคะ ต่อมามาเป็น ที่เขียนคิ้วมากดีกว่าของ Anastasia นะคะ ต้านแรงกระแสไม่ไหวแล้วค่ะ ใครๆก็ชื่นชมเหลือเกินว่ามันดีนักดีหนานะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแป้งฝุ่นนะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นลักษณะของที่เขียนคิ้วที่เป็นแป้งเค้กนะคะ เขาก็มาในแพคเกจจิ้งแบบนี้ ราคาที่นี่ประมาณ 20 กว่าเหรียญนิดๆนะคะ เพื่อน TK บอกว่าที่เมืองไทยเนี่ยขายอยู่ในราคาประมาณ 900 บาท ถ้าจะบอกว่าถ้าอยู่ที่ในราคา 900 บาทเนี่ย ซื้อที่เมืองไทยเนี่ยจะดีกว่านะคะ เพราะว่ารวม tax รวมอะไรที่นี่แล้วเนี่ย แล้วก็ค่าเงินตอนนี้ก็ไม่ได้ถูกนะคะเกือบเกือบ33 เหรียญ 33 บาทต่อ1 US ดอลลาร์แล้วนะ ถ้าหากว่าอยู่ไปสั่งคนก็ให้เขาหิ้วเข้ามา แล้วก็ไหนจะต้องเสียค่าส่งค่านู่นค่านี่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ย ต่างกันไม่มากนะคะ อ่ะ พลามนะ กลับมา กลับมา กลับมาสีของที่ TK อันเดี๋ยวก่อน ขอบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Brow Power Duo <laughs> Power Brow Powder Duo นะคะ ก็มีลักษณะของ ที่เขียนคิ้วที่มีลักษณะเป็นเนื้อฝุ่นก็ powder นั่นแหละ แล้วก็ สีของ TK เนี่ยชื่อสีว่า Dark Brown นะคะ ตัวนี้เนี่ย ก็มากับ2สีสีเข้มสีอ่อนนะคะ แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วย สีเข้มเนี่ยก็ปกติแล้วคนที่ใช้ที่เขียนคิ้วแบบนี้ก็ทำลักษณะค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะคะ ก็คือใช้สีเข้มเนี่ยในการวาดโครง แล้วก็ใช้สีอ่อนเนี่ยในการถมในการแบบว่าระบายสีในช่องว่างอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว TK จะมาลองไอ้นี่ให้ดูเปรียบเทียบกันกับ ของ NYX นะคะ ที่ TK ใช้เนี่ยจะบอกว่าตัวนั้นเนี่ยมันมีความเป็นฝุ่นค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกันกับของ anastasia เนี่ย พอเวลาใช้แปรงเนี่ยแต้มผลิตภัณฑ์ลงไปเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มี fall out อ่ะ มันไม่มีแบบหลุดร่วงลงมานะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ประทับใจนะคะ ก็เข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมคนเขาถึงว่ามันดีนักดีหนานะคะ แต่จะบอกว่าเรื่องความติดความทนเนี่ย มัน powder มันก็คือ powder อะค่ะ มันจะไม่สามารถอยู่ติดอยู่ทนได้อย่างกับ ดินสอเขียนคิ้วดีๆนะคะ นี่ นะคะ แต่ว่า TK จะบอกว่า ถ้าหากว่าอยู่เสียเงินได้กับสิ่งนี้ในราคา 900 บาทเนี่ยนะ จะบอกว่าซื้อใช้แล้วเนี่ย อยู่จะไม่เสียใจนะคะ เพราะว่ามันดีจริงๆ แต่ถ้าให้ TK เลือกเนี่ย TK จะเลือกของตัวของ Urban Decay นะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมาแต่ผลิตภัณฑ์ แต่ว่าไม่มีแปรงไม่มีอะไรมาให้ ก็ซื้ออันนี้แล้วก็ต้องไปซื้อแปรงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตัวของ Urban Decay ที่ TK ใช้อยู่ปกติเนี่ยมันจะมากับ มันในกล่องมันเนี่ยมันจะมีแว็กซ์มาให้ด้วยที่จะใช้ในการจัดแต่งทรงคิ้วนะคะ มีแปรงมาให้แล้วก็มีแหนบมาให้ มีกระจกด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าซื้ออย่างนั้นเนี่ยจะคุ้มกว่านะ จะรู้สึกว่าไม่ต้องซื้อแล้วซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จบไป ต่อมานะคะก็เป็น brow ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคิ้วอีกเช่นกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีลักษณะที่เป็นของเหลวนะคะ ตัวนี้เป็นของ Smashbox นะคะ ชื่อว่า Limitless Waterproof Brow Definer นะ มีลักษณะแบบนี้นะคะ มาในลักษณะของขวดแก้วนะคะ นี่เดี๋ยว DK เปิดให้ดูนิดนึงดีกว่า นะคะ ก็เป็นแบบนี้ กำลังสงสัยอยู่ว่าถ้าสมมติว่า เขาใช้แบบนี้ได้เนี่ย แล้วเจลอายไลเนอร์ ที่สำหรับใช้กับดวงตาเนี่ย สามารถเอามาเขียนคิ้วได้หรือเปล่า เพราะว่า ลักษณะ texture ของผลิตภัณฑ์เนี่ย ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันหลัง TK จะไปลองใช้นะ จะลองหาซื้อสี Dark Brown มาใช้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยลองใช้แล้วสำหรับ TK เนี่ยTK รู้สึกว่านะมันจะทำให้ได้คิ้วที่เป็นธรรมชาติยากนิดนึงนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะชอบหรือจะไม่ชอบยังไงนะคะ ต้องลองเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอันนี้จะบอกก่อนว่าสีที่ทีเคซื้อมาใช้เนี่ย อันนี้เป็นสีที่ชื่อว่า Dark Brown นะคะ ใกล้เสร็จละ ต่อมาเหลือ Eyeshadow อีก 4 อันด้วยกันนะคะ นี่ก็เป็นมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นของ stila นะคะ เป็นตลับน่ารักเลยทีเดียวแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ยเป็น Eyeshadow ที่มาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะทีเคหมายถึงว่าข้างในนะคะ มันมี 3 สี เดี๋ยวเปิดให้ดูกันดีกว่า ตลับก็จะเป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดา ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก เล็กกว่าฝ่ามือนะคะ แล้วก็ข้างในก็มีกระจกมาให้อย่างดีนะคะ แล้วดูสีสิ สีสวยไหมอ่ะ อันนี้เนี่ยเป็นสีขาว สี เหมือนสีสายฟ้าแลบอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สีฟ้าผ่าเหรอ แล้วก็เป็นสีแบบน้ำเงินเข้มๆนะคะ ชอบมาก ลองดูแล้วสีแบบว่าติดชัดเจนสุดๆนะคะ แล้วก็ ลองใช้แล้วเหมือนกับว่าแบบว่า ไม่ใช่แค่แบบเอามาลองสวอชนะ หมายถึงลองใช้แล้วก็ออกไปข้างนอกไปทานข้าวกับสามีอะไรเงี้ย โอ้ รู้สึกว่าแบบว่าสีมันแบบใช้ตอนกลางคืนนะ สีสันมันแบบช่างเล่นไฟดีจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน 3 สีแรกนี้นะคะ ก็เป็นสีที่ชื่อว่า Thunder Cloud นะคะ ต่อมาเป็นสีที่ชื่อว่า Skyline นะ ก็เป็นแบบ Skyline อะ เป็นแบบนี้จริงๆอะ Skyline ก็เป็นแบบว่าสีชมพู สีแซลมอน สีม่วงๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ชอบมาก อันนี้เป็น ถ้าในบรรดา4อันทั้งหมดที่ TK ซื้อมานะคะ TK คิดว่าอันนี้เป็น my favorite หรือเปล่า สำหรับซีซั่นนี้ด้วยนะ แบบว่าทาแบบ ม่วงนิดๆ อะไรประมาณนี้นะคะ โอ๊ยตายแล้ว มือเลอะเทอะไปหมดเลย เดี๋ยวก่อน นี่ เป็นอย่างนี้ 3 สี นะคะ ต่อมาเป็นสีที่ชื่อว่า Safari อันนี้เนี่ยออกเป็นแบบสีน้ำตาลเขียวๆ อะไรประมาณนี้ ดูสีสิ สวยไหมอะนะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเป็นสีที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย Daybreak ดูสีสิ เขามี fallout พอสมควรนะคะ ก็ใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องระวังมือ แต่ถามว่า โอ้โห เมื่อเปรียบเทียบกับราคาแล้วเนี่ย ราคาไม่แพงนะคะ ไม่แพงเลยจริงๆ นี่ ตก รวมแท็กรวมอะไรแล้วก็ประมาณเกือบเกือบ10เหรียญหรือยังไงนี่แหละ นี่นะคะ ก็เป็นสีสีดังนี้ แซบอีหลีไหมคะ ประทับใจที่สุดนะคะ ก็จบแล้วล่ะสำหรับเปิดถุงช้อปของ TK ในวันนี้นะคะ ขอเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวขอเว้นเอาไว้ก่อน ขอจบเรื่องเครื่องสำอางนะคะ แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ